สวัสดีครับ ขอบผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
ยามเช้า
พากันมาเอาหน่อไม้ซางไพรไปแกง คึดอยาก จักสามหน่อนี่นะ เห็นบอกบ่าวเคนข้างในพุ้น แต่หน่อนี้ รอกล้องแน่ มันสิเบิดฤดูเลยได้เนาะ มันเริ่มสูงเบิดแล้วจ้ะ เห็นดิ ผู้ เป็นลำเป็นกอเบิดเลย ถ้าบ่กินช่วงนี้ก็คือสิบ่ได้กินแล้วบัดนี้ หน่อไม้ซางไพร เป็นหน่อไม้ที่แกงแซ่บๆ อ่อนอุ้ยลุ่ย
ลงเรือบ่
มีอีกเนี่ย ตะกร้ามาใส่ ยันพี่น้องว่ามาหาก็บ่เอาตะกร้ามาใส่
ถุงมาแล้ว
อ่ะ บอกเคน บอกเลย แหกเลย อย่างเงี้ยบ่ใหญ่เนาะ หน่อแบบนี้เนาะ
จักแหละ บัดนี้อาจสิบ่ใหญ่กับ
มันจะเป็นแมงแบบนี้แล้วมันสิบ่ใหญ่ กำเนี่ย
มันทำมันใหญ่บ่ทันเพื่อนเลย มันเป็นแมงหมดเลย
มื้อนี้เป็นอึมครึมอากาศ ตกให้นะแม่ ตกมาแบบเอารุ่นแบบน้ำออกแก่งเลยรอบนี้เนาะ เดือน 10 เบิดเดือน 9 เลยเดือน 10 แล้วมันสิฝนแฮงได้บัดนี้ ดี ได้สามหน่อพอดี ถ้วยใหญ่ๆ เห็นผักกะแยงยามนี่เลย คิดอยาก แกงหน่อไม้ช่วงนี้ 2 อาทิตย์ โอ้ 2 อาทิตย์ อาทิตย์ละครั้งต้องได้กินเมนูนี้
โอ้ ติดจังไหน
มาเอาอีกพี่น้องจ๋า หน่อน้อยสามหน่อย่านบ่อิ่ม
ขยับไปเด้อ
เอายากบ่
ครับ
นี่อีกแน่ หน่อสั้นๆ แบบนะ
หน่อสั้นๆ มันมีแล้วมีแต่สูงประมาณนี้
บ่เอาสูงแล้วมันเป็นลำเป็นกอ
บ่มีจ้า เบิด
มีแล้วก็ อ๋อ ส่ำนี้แหละ
หน่อส่ำนี้พอดี เก่ง
ตัดเลย เดี๋ยว หน่อไม้ซางไพรแกง มันหวาน ว้าว พี่น้องจ๋า เบิ่งเด้อ น้ำพุ้นเด้อ มันแห้งเป็นบางไฮ่เด้อจ้ะ มันก็บ่ได้แห้งทุกไฮ่ดอก แต่ถ้าฝนบ่มาเติมนี่กะ โย มืดก็ตกให้แน่ มืดมาแล้วก็ได้ หน่อไม้ซางไพรสาวติ๊กมักมัก แกงแซ่บ มันอ่อน มันหวาน ชิ้นแบบนี้ แกงอ่อนๆ เก็บผักกระแยงก่อนจ้ะบัดนี้ ระหว่างต้มหน่อไม้รอจืด สาวติ๊กเอามาปลูก ปลูกได้ 2 ได้ 3 มื้อ สาวติ๊กก็เอาขี้วัวมาใส่พี่น้องจ๋า อุ้ย มันจั่งมาแตกบัดนี้ ใบจนเขียวจนก่ำ ตอนเอามาปลูกเขายังบ่ได้แน่นกะละมังหรือกระถางปานนี้ ผ่านไปบ่กี่มื้อ แน่นเลย ใบบักใหญ่เขียวเลยพู้น ขี้วัวเด้อจ้ะ นี่ดิ เดี๋ยวสาวติ๊กเอาขี้วัวมาใส่ นี่ดิ จั่งมางามบัดนี้ แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกเด้อ เมื่อวานนี่ก็เด็ดไปอันนี้ ข้าวเกรียบ เด็ดไปใส่หมกปลาซิวจ้ะเมื่อวานนี้ ปลาขอนเจนา นี่ แฮ่งเด็ดแฮ่งแตก สาวติ๊กก็สิเด็ดให้มันแตก เมื่อวานนี่ก็เด็ดไปกำบักใหญ่ ผ่านไปบ่เกิน 2 มื้อจ้ะ นี่แบบนี้ค่ะ มันสิแตกขึ้นมาใหม่ เห็นบ่ มันห่างอยู่นะ แฮ่งเด็ดนี่มันสิแตก ถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้ เต็มเลยแหละ ปลูกจ้ะ เอามาปลูกจากทุ่งนานี่แหละ เวลาเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินขี้คร้านไปหาในทุ่งนา เอามาปลูกไว้แบบนี้แหละ มันง่ายดี ง่ายต่อการจะเอามาทำเมนูต่างๆ จักหน่อยก็ออกดอกม่วงเต็มทุ่งไร่ทุ่งนา หอมกรุบเลยเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินแล้วคิดฮอดบ้าน ถ้าไกลบ้านก็ได้ ผักกะแยงตลาดก็มีอยู่ดอก แต่มันหอม มันหอมคนละแบบเด้อ ผักกะแยงที่เพิ่นขายในตลาดนะ มันสิหอมคนละแบบกับผักกะแยงนาเฮา อันนั้นเป็นผักกะแยงปลูก คล้ายแต่ก็บ่หอมสู้ผักกะแยงที่เฮาปลูกเอง เอ้ย บ่ปลูกเองนะ มันขึ้นเองตามธรรมชาติ ผักกะแยงนานี่แหละ สาวติ๊กแค่เอามาปลูกไว้ใกล้ ใกล้มือ ใส่หลายๆ แฮ่งหอม ส่วนตัวชอบผักกะแยง ช่วงนี้ผักขาบ่ใกล้เลย มีผักกะแยงนี่บ่แกงเด้อ ใส่ผักขาเด้อ ใส่ผักกะแยงแล้วก็พอเด้อจ้ะ สาวติ๊กสิบ่ใส่หลายผักเด้ สาวติ๊กมักแบบนี้เด้ บางคนเพิ่นก็เริ่มสิออกดอกแล้วพี่น้อง พะเยาะพะแยะแล้วนี่เด้ บางคนเพิ่นก็ใส่เด้ ใส่ผักขาแล้วก็ยังใส่ผักกะแยง ยังใส่ผักอีตู่อีก สาวติ๊กใส่ผักกะแยงกับผักกะแยงเลย ใส่ผักอีตู่ก็ใส่อีตู่เลย ใส่ชะอมหรือผักขาก็ใส่ชะอมเลย ใส่แค่อย่างเดียว สูตรสาวติ๊กค่ะ สาวติ๊กสิบ่ใส่หลายอย่าง ถ้าถามว่าหลายบ่ผักกะแยงพี่น้อง มันเกิดเองนี่ นี่ มีเบิดเด้อนี่ ข้างเฮือนสาวติ๊กนี่ มันเกิดเองค่ะ มันมานำดินนำหยังแล้วดอกมันปลิวมาเห็นบ่นี่ นี่ครึ่งต้นหญ้าบ่าวเคนตัดนี่เห็นบ่ แต่ก็คือว่าหั่นแหละเนาะ แถวนี้หั่นหมาแมวมันเยี่ยว มันขี้นี่ เห็นบ่นี่ มันสิเกิดเองแบบตามอ้อมเฮือนผู้ทางพุ้น บางทีสาวติ๊กก็สิเก็บช่วงผู้ ช่วงหมาแมวมันบ่ขี้ใส่เยี่ยวใส่ผู้ หรือว่าตามคันนาก็บ่อึดจ้ะ แต่ก็นั่นแหละมันใกล้ ปลูกไว้ใกล้มือแล้วไคแน่แบบนี้ เบิ่งมะเขือก็ได้ เฮาล้างถ้วยล้างจานหรือเฮากินแล้วเฮาสาดเม็ดมันมา มันเกิด นี่วะ นี่ต้นน้อยๆนี่ ดกๆเด้อนี่ เห็นเด้อ หมาก มาแล้ว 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 เก็บมะเขือเลย มันสิแก่ เด้ นี่ เห็นบ่ กินข้างบ้านเลยมันหยังก็ได้ ว่าไง ว่าไง ฮะ อย่าแกล้งแมวเด้อ อย่าแกล้งแมวน้อยเด้อ อึ๊บ เฮ้ย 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 ข้าวเกรียบ มาพี่น้องมาบัดนี้ หมกปลาซิวเหลือจ้ำเมื่อวาน แต่ก็มีผัดกะเพรานำเด้อ มันเต็ม เอาขึ้นบ่ได้
น้องดากินผัดแต่เช้า
โอเคเลย บ่ได้แกงให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ บ่าวเคนไปธุระ แต่ก็เลยแกงเลย
ข้าวร้อนๆ บรรยากาศฟ้าครึ้มฝน
มากินหน้าบ้านมื้อนี้ แสงก็สิมืดๆ อากาศก็เป็นครึ้มๆเนาะ ตกให้แน่ แกงใส่บักอึมื้อนี้หวานๆ แซ่บบ่ ธรรมดาหน่อไม้มันก็หวานอยู่แล้ว มาแกงใส่บักอึอีก โอ้ย ของคู่กัน หมกปลาซิว หมกห่อใบตองค่ะ ผักกะแยง มีแต่เมนูยั่วๆ พี่น้อง ปลาซิวนี่ก็มันเลยเด้อจ้ะ มันเนาะ บ่าวเคนเนาะ ปลาซิวเนาะ
มัน
หมกเป็นโตแบบนี้ มีพี่น้องหลายคนก็สิถามว่า บ่ได้เอาขี้มันออก บ่ขมบ่ บ่ขมเนาะ
บ่ขม เป็นบางหนอง
ครับดี ถ้าพี่น้องยินเสียงหมาน้อยสติ๊กเอาไปขังเด้อมันกวน
ทั้งครัว
<laughs> กินแล้วเพื่อยังปล่อยเพื่อน
มัน
มันวนจ้ะ
มันยังพูดไม่รู้เรื่อง เหมือนพี่เล็กได้พี่เล็กโตนะ พี่เล็กพูดรู้เรื่องนะ น้อยมีเขาพูดไม่รู้เรื่อง2 เดือนไปแล้วถึงจะเริ่มฝึกได้หมาน้อย
แม่น
ตรงนี้ยังไม่รับรู้ไปนะแมว
แต่หมากับแมวนี่หมาสอนง่ายกว่าแมวเนาะ
แมวสอนไม่ได้ แมวสอนไม่ได้เวลาเลี้ยงแมวพวกนั้นเป็นทาสแมว ตั้งตามใจทุกอย่างนะ
แต่หมานี่สอนได้ บอกหยุดคือหยุดบอกนั่งคือนั่งบอกนอนคือนอน
ฝึกได้
ถ้าเราฝึกหวะ แมวก็ฝึกได้แต่ว่า
ยาก
อยากฝึกยาก มา แมว เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งกินหน้าบ้านหมาแมวก็จะกวนจังหน่อย
แมวฝึกได้เขาก็ฝึกไป กู้ระเบิดจับยาบ้าเลยเด็ก
<laughs>
จมูกดีกว่าท่านหมาเนาะ เห็นว่ามันดมครับ
น่ะ
แต่ตามก็ดี
มีแต่ฝึกหมา
มันฝึกไม่รู้เรื่องแมวมัน
อันนี้มันวนแล้วเดี๋ยว ตามพี่น้องกินจักหน่อยแล้วไปปล่อยหมาปล่อยแมวสติ๊กสิย้ายที่กิน ไปกินบนโต๊ะในครัวจ้ะ อยากเปลี่ยนบรรยากาศพาพี่น้องย้ายบ่อนกินซื่อๆนั่งแต่มุมครัวหลาย งั้นบอกเคนลาพี่น้องเลยจ้ะนี่แหละเช้านี่ก็ได้เมนูแกงหน่อไม้นี่แหละสู่พี่น้องเบิ่งสู่พี่น้องกินนะบอกเคนเนาะ
ครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า